สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunday Killer วันนี้นำเสนอตอน ใช่แล้วครับ นิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์สุดคลาสสิก บูม เราจะมารีวิวฉบับแรกที่ได้ตีพิมพ์ออกมากันนะครับ เป็นการรำลึกความหลังของคนที่ทันซื้อ และเป็นการโชว์น้องๆว่าพวกคนแก่ๆเขาอ่านการ์ตูนกันยังไงกัน คำว่านิตยสารสำหรับสมัยนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันแล้วนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันยุคทองของนิตยสารจริงๆ เอะอะพิมพ์ออกมาเป็นเล่มไว้ก่อนสำหรับการ์ตูนก่อนหน้าที่จะมีบูมเกิดขึ้น ก็เป็นหนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์แบบเถื่อนหรือว่าไพเรตที่ในยุคนี้แปลงร่างขึ้นเว็บกันหมดละเหล่าเด็กๆก็จะตามอ่านกันจากพวกแปลเถื่อนนี่แหละ เพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีช่องทางอะไรให้ติดตาม รู้จักการ์ตูนกันจากฟรีทีวีทั้งนั้น โดยเฉพาะจากช่อง 9 การ์ตูน
คำถามข้อที่ 2 เป็นคำถามเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วนะครับ คุณกบซ็อกกี้แอลมอนด์เป็นผู้ถามครับ ตอบถูกรับเลยรถแข่งตราเพชร1คันครับ
การมาของบูมเรียกว่าเป็นการ์ตูนลิขสิทธิ์เจ้าแรกๆเลย ได้ลิขสิทธิ์จากสำนักพิมพ์ชูเอชะ ก็เลยได้ลงการ์ตูนที่ตีพิมพ์ในนิตยสารโชเน็นจัมป์ พูดอีกแบบก็คือเอาจัมป์มาฉีกแบ่งให้บูมกับซีคิดส์ ซึ่งในช่วงแรกบูมมือดีมาก ได้เรื่องท็อปๆทั้งดราก้อนบอล สแลมดังโจโจ แต่หลังๆดันไปได้แต่การ์ตูนที่โดนตัดจบ หน้าปกเล่มแรกแน่นอน มันต้องเป็นการ์ตูนที่ดังที่สุดในยุคนั้น เพลงมาหน้าปกดึงดูดกลุ่มเป้าหมายสุดๆ ประมาณว่าอยากอ่านดราก้อนบอลเหรอ หยิบฉันสิ หยิบฉันสิ ราคาเคาะออกมาที่ 25 บาท ถือว่าเป็นราคาที่เด็กๆเก็บเงินซื้อได้ ขนาดของเล่มไม่ใช่พ็อกเก็ตบุ๊กแล้ว ไซส์เกือบเท่า A4 ไม่ต้องเพ่งรูปเล็กๆอีกต่อไป หน้าสารบัญจะพบกับชื่อเรื่องและเรื่องย่อสั้นๆว่าตอนที่ลงในเล่มนี้มันถึงตอนไหนแล้ว เพราะไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรก เป็นการลงตอนที่ต่อจากไพเรตเลย ตอนนั้นมีการ์ตูน 6 เรื่องนะครับ คือ Dragon Ball Slam Dunk JoJo ทาจัง บอย และ Lucky Man ส่วนสำคัญอีกอันก็คือคำนำนะครับ หรือข้อความจากกองบก.ซึ่งในเล่มต่อๆไปจะพัฒนากลายเป็นชื่อมิสเตอร์บูมมี่ เป็นข้อความจากกองบก.ที่สนุกเป็นกันเองกับคนอ่านมากๆ ได้ feel แบบเพื่อนพี่คอเดียวกันมาคุยกัน เปิดมาเรื่องแรก Dragon Ball มีความเดิมสรุปมาให้หนึ่งหน้าเผื่อคนอ่านจำไม่ได้ และตอนที่ลงในบูมเป็นตอนแรกคือตอนที่ 483 จอห์นมามบูกับพรรคพวก เป็นตอนที่มิสเตอร์ซาตานแสดงความห้าวหาญจะกำจัดจอมมารบู แต่กลายเป็นพ่อบ้านให้เขาซะงั้น และในช่วงที่คิดว่าจะเกลี้ยกล่อมจอมมารบูไม่ให้ฆ่าใครอีก อยู่ๆหมาที่จอมมารบูเก็บมาเลี้ยงดันถูกยิงตายต่อหน้าต่อตา เรื่องต่อมาสแลมดัง
君が好きだと叫びたい、勇気で踏み出そう。この熱い想いを受け止めてほしい。
ให้พื้นที่แนะนำตัวละครเป็นหน้าคู่กันเลย บวกความเดิมอีกหนึ่งหน้า เริ่มที่ตอนที่ 190 นักเรียนม.ปลายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น เป็นความมุ่งมั่นของรุคาวะที่จะเป็นนักเรียนม.ปลายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นให้ได้ แต่ดันไม่เป็นที่สบอารมณ์ของซากุระงิจนเกิดทิฐิไฟลุกโชนไม่ยอมแพ้รุคาวะขึ้นมา ก่อนไปเรื่องที่ 3 มีโปรโมทให้คนอ่านเขียนจดหมายมาคุยกับกองบก.มีคอลัมน์ ranking นานาสารพัน มีบอกอันดับข้อมูล10อันดับวิดีโอการ์ตูนขายดี ย้ำว่าวิดีโอนะครับ แถมเป็นข้อมูลจากร้านแมงป่องอีก สำหรับน้องๆที่เกิดไม่ทัน ร้านแมงป่องเป็นร้านขายเทปเพลงซีดีหนังชื่อดังในอดีตนะครับ เรื่องที่ 3 เรื่องสุดโปรดของผม โจโจล่าข้ามศตวรรษ
だけど今日も徐々に文句なんかやって日常を踊る Crazy Noisy Peace out
แม่ตามอ่านตั้งแต่ยังใช้ชื่อหน้ากากทมิฬ ที่บูมเอามาลงเป็นภาค 4 Diamond is Unbreakable ตอนฉันคือมนุษย์ต่างดาว เป็นตอนที่โจสุเกะและโอคุยาสุไปเจอกับมิกิทากะครั้งแรกและอึ้งว่าไอ้นี่มันคนหรือมนุษย์ต่างดาวจริงๆกันแน่ และจนบัดนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบว่าตกลงมันยังไงกันแน่ ส่วนตัวผมชอบภาค 4 ที่สุดทั้ง stand ทั้งการดำเนินเรื่องและลายเส้น มันลงตัวมากๆ จนอยากไปตามรอยเมืองโมริโอที่ญี่ปุ่นเลย ส่วนลายเส้นปัจจุบันก็สวยไปอีกแบบนะครับ แต่มันลดทอนความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังลงไปเยอะเลย ตัวละครก็ผอมเพรียวหน้าเก๋ๆแบบนายแบบนางแบบโวกแถมเรื่องก็ซับซ้อนไปอีก ต้องตั้งใจอ่านกันหน่อย มีคั่นกลางเล่มด้วยภาพสีดราก้อนบอลอ้อลืมบอกไปนะครับ หนังสือในช่วงแรกเป็นการเย็บแม็กนะครับ ไม่ใช่สันกาว เรื่องที่ 4 ทาจังเจ้าป่า วัยรุ่นยุคนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นการ์ตูนตลก 18 บวกที่โคตรสนุกเต็มไปด้วยมุกทะลึ่งบ้าบอ เป็นเรื่องของทาจังกับการต่อสู้เพื่อพิทักษ์ผืนป่าแอฟริกา ฟังดูหล่อเชียวแต่อย่าได้ลงรายละเอียด เช่น เติบโตมาในแอฟริกา ถูกเลี้ยงโดยชิมแปนซีเซ็กจัด เรียนศิลปะการต่อสู้จากกอริลลา มีแฟนเป็นนางแบบชื่อเจน ตามเรื่องทาซานของจริง แต่เจนเรื่องนี้กินดีอยู่ดีเกินไปหน่อย จ้ำม่ำสุดๆ และทาจังยังสามารถร่อนในอากาศได้ด้วยท่ากระรอกบินมีคอลัมน์นักเขียนหน้าใหม่เชิญชวนให้ส่งเรื่องสั้นเข้ามาเป็นการสนับสนุนการ์ตูนไทย ซึ่งต่อมาในบูมนะครับก็มีการ์ตูนไทยลงประจำก็คือเรื่องมีดที่ 13 The Search แล้วก็อภัยมณีซาก้า ต่อด้วย Hallelujah Boy การ์ตูนบูแอคชั่นคอมเมดี้และดนตรีร็อก เป็นเรื่องของฮิบิโนะฮาเรลุยานักเรียนนักเลงที่มีวัตถุประสงค์จะครองโลกนะครับ มีความสามารถพิเศษในการต่อยตี สามารถดึงไม้เบสบอลและกระทะออกมาจากกลางหลังได้เฉยเลย ต่อด้วยคอลัมน์ประกวดภาพระบายสีเอาใจเด็กๆ แล้วก็มีหน้าสมัครสมาชิกนะครับ เรื่องสุดท้าย Lucky Man
ラッキー
การ์ตูนที่คุณอ่านแล้วสามารถฝึกให้ดวงดีขึ้นมามั่งได้ เป็นการ์ตูนแบบซูเปอร์ฮีโร่พิทักษ์จักรวาล พระเอกตอนปกติเป็นคนที่ดวงซวยสุดๆ แต่พอแปลงร่างเป็นลัคกี้แมนมหาโชคก็ไหลมาเทมา ต้องบอกว่าเรื่องนี้สนุกขนาดนี้ได้เพราะคนแปลจริงๆครับ ขอชื่นชมนักแปลบูมมากๆ แปลดีจริงๆดีทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องนี้ แปลได้มันมาก เล่นคำเล่นมุกได้โคตรเข้า เพราะว่ามุกตลกญี่ปุ่นเนี่ยบางทีคนไทยก็ไม่ get แต่ก็สามารถแปลให้เข้ากับบริบทของไทยจนได้ สุดยอด ตอนนี้เป็นตอนที่ผมชอบอีกตอนหนึ่ง เป็นการโชว์ความพยายามของโดเรคุแมนที่ตีเต้าหู้จนกลายเป็นเกี๊ยเหล็ก ก่อนหมดเล่มก็มีให้โหวตตัวละครที่คุณอ่านชื่นชอบ มีคอลัมน์ให้ความรู้เรื่องกีฬาบาสเกตบอลตามกระแสสแลมดัง มีแบบสอบถามความเห็นนักอ่าน แล้วก็ปิดเล่มด้วยความมันในฉบับหน้า ถึงจะออกมาตั้งแต่ปี 1994 นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยปี 2021 ละ ผ่านมา 27 ปี แต่ก็ยังประทับใจบูมไม่รู้ลืม สมัยนั้นนอกจากเล่นเกมแล้วก็มีการ์ตูนเนี่ยแหละครับที่จดจ่อรอวันออก แล้วก็ต้องรีบไปที่แผงเพื่อซื้อมาครอบครอง สัปดาห์ไหนไม่ออกนี่จะทุรนทุรายมาก พอได้มาแล้วก็อ่านมันทุกตัวอ่านซ้ำไปซ้ำมารอเวลาเล่มใหม่ออก เป็นความหลังที่ประทับใจจริงๆ และปี 1994 ก็ยังเป็นปีที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเพียบนะครับ โดยเฉพาะในแวดวงดนตรี เช่นเหตุการณ์สำคัญของจัสตินบีเบอร์แล้วก็เคิร์ตโคเบนแห่งเนวาน่าก็เกิดในปี 1994 นี่แหละ ซึ่งตอนหน้าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ